สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าในวันที่ 31 เดือน 12 เนาะกะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสิ้นปีแล้ว ปีใหม่นี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มี คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเนาะขอให้เฮงๆรวยๆเบิดสุผู้สุคนเด้อ แล้วก็ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจ support ตลอดมาแหละเนาะกะมื้อนี้ก็ สิมาหาเก็บผัก เก็บผักอันเมื่อไว้ กินกันอยู่เฮือนละเล็กอะน้อย อันมื้อสิ้นปีหรือว่า ช่วงปีใหม่แหละเนาะกะ เฮาก็บ่ได้จัดอิหยังมากมายหรอกเนาะก็สิซื้อแนวอยู่แนวกินละเล็กอะน้อยมากินกันเองเฉพาะคนในครอบครัวแหละ ก็เลยมาหาเก็บผักมื้อนี้เก็บผักบัวผักหอมป้อมผักสลัดเนาะ ส่วนผักเสริมเฮามีบ่หลายเฮาก็พอได้ซื้อเล็กน้อยตื้มใส่หั้นนะแต่ผักโตที่เฮามีอยู่เฮาก็บ่ต้องซื้อเนาะก็ มากับบ่าวจอนเพิ่นหั้นแหละเก็บผักแล้วก็คือสิเมื่อบ้านคือเก่าอีกหั้นแหละเนาะ มื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงสองมื้อแล้วเมื่อวานนี่กับมื้อนี้เนาะเสียงลมแฮงก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่าวจอนเพิ่นกำลังย้อนเอาผักสลัดอยู่ เฮาสิเอาผักหอมป้อมเนาะ ผักหอมป้อมนี่เด่น แล้วก็ผักสลัด ผักสลัดแล้วก็สิอัน หลีเอาใบผักบัวเมื่อนำเนาะ มันใหญ่เติบเลยแล้วว่าเนาะสลัด ว่าจะเก็บผักหยังเลยล่ะ
ไปดีพี่น้อง เอาหลายแล้วเดี๋ยวมัน เริ่มอันนั้นมันสิออกดอกมันแหละ กินบ่ทันออกดอก
จะย้อนอายุบ่ผักป้อมกิน ให้เพิ่นย้อนเอาผักสลัด มันอยากแก่แล้วบ่จักอัน อันได้ขนาดนะก็มี ผักซีหรือว่าผักหอมป้อมมันเก็บแล้ว คือบ่เคาะซะนี้มันเป็นคุมเคาะวงเก่ามัน ผักสลัดใหญ่เบิดแล้วเนาะ นี่ผักหอมป้อมบ่งามเลย มันใกล้สิเป็นดอกแล้วโตเพิ่นหว่านก่อนโตแม่เพิ่นหว่านก่อนเนาะ งามคักอีหลี อันมีพี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นถามมาว่าหว่างหั้นเนาะว่าใส่หมักเต้าหมักแตงกับพืชผัก ใส่ปุ๋ยหยังคืองามก็ส่วนมากก็สิใส่แต่ขี้งัวเนาะแล้วก็ขี้ไก่ ใส่ปุ๋ยคอกสองอย่างนี่แหละลางเทื่อเราก็เอาขี้งัวใส่ลางเทื่อเราก็เอาขี้ไก่ใส่นะ มันก็งามเนาะ ผักสลัด บางหันมันน้อยบัดนี้มันใหญ่ไปแล้วเนาะ ว่าต้องมันก้นกันมันบ่ทันเคาะไว้ขี้ดินมัน จักหน่อยต้องหดมันนั่นก้นอะไรยันว่าดินมันแห้ง ผักบุ้งจักใหญ่ส่ำใดนะ ผักบางอย่างเรามีเราก็บ่ต้องซื้อเนาะ เราซื้อแต่แนวเราบ่มีแหละ สลัดพ่อเพิ่นเอามาบ่งใส่มานิบใส่แถวนี้ จนสิแก่เบิดแล้ว โอ้หอมเปรย์เพิ่นกำลังงามเนาะมันกำลังติดอันนี้ ผักบุ้งก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใด จะแม่นว่าลมพุเบิ่งต้นไม้ ลมแท้ลมว่า ลมจนเป็นตาย้าน ใบกระเทียมเอาบ่เฮ้ย ลิเอาใบกระเทียมนำก่อนจักหน่อย เอาเผื่อว่าอยากกินกับอิหยังหรือว่าอยากใส่อิหยังก็แซ่บได้ใบกระเทียมนี่ก็ได้ หอมหอมหอมกุ้มๆอันเห็นนั่นต้นกระเทียมเลยจะกินผัด ผัดอิหยังก็จะเอิ้นผัดหยังอัน ผัดอันกระเทียมหั่นเชียงๆใส่อันกุ้งหั้นเนาะ ต้นกระเทียมหั้นนะพี่น้อง คือสิแซ่บ ได้หลายปานใดแล้วผักสลัด พอแล้วเนาะเพิ่นสิกินหลายแท้ เอาผักชีไปนำ ข้อยก็ไปหาเลื่อยผักบัวก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ผักชีอยู่พู้น โอ้ผักบัวเพิ่น เป็นดอกเบิดแล้วเด้อนี่ เริ่มเป็นหัวแล้ว ออกดอกไปแล้วผักบัว งามอีหลี เก็บใบผักเทียมตื่มก่อนพี่น้องเลย บ่จอดเพิ่นเก็บผักซีอยู่ทั้งผู้เนาะ พอเลย เก็บผักบัวก่อนพี่น้อง เพื่อว่าเพิ่นจะเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะ งามกว่านี้เนาะ เป็นดอก ดอกมันนี่แกงใส่หั่นใส่นี่นี่แซ่บเลยหวาน งามคักงามแน่ เก็บเงิน ใหญ่เรื่อยสบาย เขาเลื่อยมาขั้นส่งมาน้อย
งามเลยเนาะหอมบัว
งาม
ดอกในหนึ่งกินในแซ่บได้ผมยอดครับ
พวกมันยังอ่อน เอาปะจะมาเรื่องแล้วดอกมันสิแข็งนะ ผักก็อย่าเก็บแหล้วเนาะผักบัวก็เอาส่ำนี้พออยู่เรือนก็มีหลายเติบอยู่ เก็บเมื่อมื้อน่ะ นี่ แล้วก็ผักชี ผักชีบ่ค่อยงามปานใดเนาะผักชี ผักชีแล้วก็ผักหอมป้อมเนาะนี่เด้ หอมป้อมแล้วก็สลัด แล้วก็ใบกระเทียม จักสิเอาไปใส่หยังดอกใบกระเทียมเก็บเผื่อมื้อเนาะ ส่วนผักเสริมมันบ่หลายก็บ่ได้เก็บเนาะ โตแม่เพิ่นปลูกนี่มันใกล้จะเป็นดอกแล้ว อันน่ะโตปลูกใหม่ นี่เด้ตัวนี้เนาะ ผักเสริมเพิ่นเฮาก็มาปลูกมันยังบ่ค่อยหลาย มีอยู่เท่านี้เนาะก็เลยบ่เก็บดอก เก็บแต่แนวอื่น ย่างไปเก็บหมักแตงสัก2-3หน่วยไปตำกินคาบเที่ยงอยู่นาก่อน หลังจากที่เก็บไปมื้อน่ะบ่ฮู้มีหมากใหญ่อีกหรือบ่ ใหญ่นำก็บ่ทันเก็บเลย เอาไปตำสักหน่วยสองหน่วยก็พอดอกเนาะ หาเบิ่งก่อน มันใหญ่ไวอยู่นะ เก็บไปหว่าง2-3มื้อขึ้นหลัง ใหญ่ไวไว มื้อเก็บไปมื้อน่ะก็บ่าวจอนเพิ่นเมื่อบ้านก็ แบ่งให้อันเพิ่นเอาเมื่อตำอยู่บ้านนำเนาะ อยู่บ้านย่าของข้อยนะเพราะว่าเราก็ปลูกแต่ว่ามันบ่งามหั้นนะ มันยังบ่ได้กินหมากมันก็เลยเอาเมื่อให้เราตำนำมื้อน่ะ เก็บมาก่อนละ ใหญ่ไวอีหลี 2-3มื้อผ่านไปใหญ่อีกเลยเด้หมักแตง แต่ว่ามื้อนี้หา สิเก็บเมื่อให้บ่าวพรเพิ่นนำเนาะผักก็สิแบ่งให้เพิ่นนำแล้วก็ หมักแตงก็สิเอาเมื่อให้เพิ่นตำกินนำ เพราะว่าสาวจ้อยกับบ่าวพรเพิ่นก็บ่ได้ค่อยได้ออกมาปานใด ก็สิปิดพอได้ให้เพิ่นตำกินเนาะหรือว่าเฮ็ดแนวใดกินก็ หรือว่าสิกินกับแจ่วกับจุเนาะ หมากใหญ่อีหลีเด้อคักๆ ต้นนี้แห้งใหญ่ โอ้ งามอีหลีบักแตงนี่ อันนี้ชนิดแบบนี้ก็งามคือกันเนาะแบบใหญ่ ไปเบิ่งแตงขาวก่อนใหญ่ส่ำใดเลย โอ้ใหญ่เติบ ดกอีหลีบักแตงขาวเรา แตงกวาแบบชนิดจากสีขาวๆเนาะ มื้อน่ะน้อยแฮงอีหลีมื้อน่ะมื้อนี้ใหญ่เติบแล้ว นี่ก็ยังบ่พอเก็บ อีกสัก2-3มื้อนี่พอเก็บเลยหมักแตงตัวนี้ ลอยหมากนี่ก็ใหญ่เติบเลย ลอยก้นหมากหนึ่ง ผักเลย หมักแตงก็พอแหละพี่น้องเอ้ย ก็หลายหมากอยู่แต่ว่าสิเก็บเอา6-7หมาก ก็ประมาณส่ำนี้ก็พอเลยพี่น้องเอ้ย ตำอยู่นากิน2หมากแล้วก็ไปให้บ่าวพรเพิ่นนำนี่ จักหน่วย2 4 6หน่วย ตอนนี้ก็มาฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องอยากเก็บบักเต้าบักแตงเนี่ยเนาะ ก็สิได้ผักสลัด ผักหอมป้อม ผักบัว ใบสีแดงๆอันนี้คือ อันใบกระเทียมเนาะ แล้วก็ผักซีหมักแตงพี่น้องบ่ได้เก็บหลายเก็บเอาส่ำกินเนาะก็ประมาณนี้แหละ ก็สิเอาเมื่อให้บ่าวพรเพิ่นตำกินนำแหน่แหละโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปเนาะพ้อคลิปหน้าพู้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง